สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทน ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์ แก๊สมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาร์ติเกอร์ ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี เลคอนโปรดักต์ คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Car-ractor คนมีสไตล์นะครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ น้องยอดครับ พูดคุยมาเรื่องชีวิตที่ตอนอยู่ที่อเมริกาตอนที่ไปเรียนด็อกเตอร์ แล้วก็
ครับ
ต้องกลับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยคิดถึงแหมรักแม่จริงๆเลยนะ พอมากลับมาถึงประเทศไทย คุณยอดไปทำงานสายงานอะไรครับ
ก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็เป็นวิศวกรคนหนึ่งที่ไปดูแลเรื่องของการขุดเจาะน้ำมันอะไรประมาณนี้เพราะว่าบริษัทเขารับงานประเภทนี้อยู่
ครับผม อืม ครับผม
เราก็ทำพวก อี ไอ เอ
ครับ
พวกการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้
ครับผม
ทำอยู่ประมาณสักสองปี
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันมันมันเบื่อแล้วอ่ะ
ครับ
มันซ้ำๆซากๆเดิมๆนะครับ
ครับผม ก็เรียกว่ากลับมาตอนแรกก็ทำงานตรงกับสายที่เราเรียนมาเลย
ตรงกับสายที่เราเรียนเลย
แล้วพอเบื่อแล้วคุณยอดเปลี่ยนงานไปทำสายอะไรครับ
คือเราตอนนั้นเราก็เลือกอยู่พอสมควรนะฮะว่าเราอยากจะทำงานอะไรดีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราชอบทำงานทางด้านไหน
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราอยากลองไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
ทีนี้เราก็เห็นประกาศในเว็บไซต์ว่าวิทยุเนชั่นเนี่ยเขาเปิดรับสมัครผู้ประกาศข่าววิทยุ ก็เลยลองโทรไปสมัคร
อืม ครับ
คนที่รับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครผมก็บอกว่าผมอยากจะลองไปสมัครดู
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าไม่ต้องลองหรอกถ้าจะมาก็มาเลย นะฮะผมก็บอกว่าผมไม่มีใบผู้ประกาศผมไม่เคยทำงานทางด้านนี้เลยนะ
ครับ
ไม่อ่านข่าวไม่เป็นอะไรไม่เป็น
ครับ
เขาก็บอกว่าก็มาเลยพอไปถึงปุ๊บเขาก็ให้ผมอ่านข่าว
อืม อืม
ให้ฟังปรากฏว่า
แล้วอ่านข่าวครั้งแรกเป็นไงคุณยอด
คือแย่มากครับจะเรียกว่าทุเรศมาก <laughs> คือเราไม่มีพลังเสียง
ครับ
แล้วเราก็อ่านแบบเหมือนกับเหมือนอ่านจุกจิกจุกจิกอยู่ในปากประมาณเนี้ย
เออทุกคนเป็นอย่างนี้หมดแหละ
อ่าเหมือนกับอายเสียงตัวเองหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs> อ่าครับผม
แล้วเราก็ กลับมาบ้านปรากฏว่าเขาก็เงียบหายไป
อืม
เงียบหายไปนานมากครับจำได้ว่านานมาก
ใจตอนนั้นคิดว่าเขาจะเรียกตัวเราไปทำงานไหม
ไม่เรียกชัวร์
<laughs> ชัวร์
โทรไปถามผมโทรไปจิกทุกสองอาทิตย์
<laughs> โอ้โห
ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะรับผมไหมหรืออะไรยังไงช่วยโทรมาบอกด้วยเขาบอกว่าเขากำลังพิจารณาอยู่
ครับ อืม
เป็นอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยสองทุกสองอาทิตย์เขาก็บอกเขาพิจารณาอยู่
ครับ อืม
ปรากฏว่าผมก็บอกถ้างั้นเนี่ยผมคิดผมเขียนจดหมายอีกฉบับหนึ่งแยกต่างหากไป
ครับ ครับ
เขียนเล่าถึงความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็ความมุ่งมั่นที่เราอยากจะทำจริงๆ
อืม ครับ
ส่งไปให้อีกทีหนึ่ง
ครับผม
เสร็จปุ๊บเขาก็โทรมา
อืม
แล้วก็บอกว่ารับนะฮะ
ครับผม
ตอนหลังเนี่ยคนที่ รับผมเนี่ยก็คือทางบก.วิทยุนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าที่เขารับเนี่ยเพราะเพราะว่าจดหมายฉบับนั้นแหละ
อ๋อครับ โอ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็
้
มองว่าเรามันมีความมุ่งมั่นถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอะไรเลยเขาก็ฝึกผมอยู่ประมาณสี่เดือนเต็มๆให้ผมอ่านข่าวให้เขาฟังทุกวัน
อืม ครับ ครับครับผม ครับ
นะครับฝึกการออกอักขระออกอะไรก็ตามแล้วก็ถึงจะไปสอบใบผู้ประกาศ
อืม
คือเรียกว่า on the job training อะ
แต่จุดหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณนะ
ครับ
คุณยอดบารมีผมบอกได้เลย คือไอ้จดหมายฉบับนั้นน่ะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเขียนสิ่งหนึ่งซึ่งความมุ่งมั่นที่คุณอยากจะเข้าไปทำงานที่นี่หรือความรักที่คุณอยากจะลองกับงานสายนี้
<laughs> ครับ
คุณก็อาจจะไม่ได้นั่งอยู่จุดนี้ก็ได้นะ
ถูกต้องครับเพราะว่าบก.เองก็บอกว่าเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้ทางผู้บริหารอ่านแล้วเขาก็บอกว่าเออไอ้นี่มันแปลกดี
<laughs> ถูกต้องนะไอ้นี่แปลกดีสองไอ้นี่มันตื้อดี
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
<laughs> ประมาณนั้นแต่สิ่งซึ่งคุณเขียนเนี่ยก็คือเป็นความในใจซึ่งคุณอยากจะได้งานในนี้ซึ่งถ้าหากว่าเทียบถึงรายได้นะท่านผู้ชมก็อาจจะต้องเห็นเห็นด้วยกับผมว่าการเคยที่ทำงานอยู่ในบริษัทซึ่งจบมาทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยวิศวกรต่างๆรายได้จะดีแต่การไปเป็นผู้ประกาศข่าวรายได้น่าจะต่างกันเยอะอยู่แล้ว
ประมาณนั้น ใช่ ครับ รายได้ดี โดยเฉพาะระดับเริ่มต้นเพราะว่าผมจบปริญญาโทมาแต่ว่าเขาก็ตอนแรกเขาบอกว่าไม่รับเพราะว่าเขารับแค่ปริญญาตรีผม
ครับ
over qualify
อืม ครับผม
นะเขาบอกว่าผมบอกว่าไม่เป็นไรผมยอมรับเงินเดือนปริญญาตรี
อ่า
นะฮะแล้วก็ยอมรับเท่ากับคนอื่นเลย
ใช่ครับ
เงินเดือนเราก็ลดไปประมาณสามเท่า
อ่านี่นะครับคือสิ่งหนึ่งซึ่งต้องใจรักแน่ๆเอาละครับพอเป็นผู้ประกาศทางวิทยุ เรียบร้อยละ
ครับ
ชีวิตของคุณเติบโตมายังไงกับเรื่องสื่อสารมวลชน
ก็คือทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยทาง Nation Channel เนี่ยเขาก็ขอตัวไปทำงานนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวสายเศรษฐกิจด้วยนะฮะรวมถึงยังมีอีกรายการหนึ่งที่เราทำก็คือรายการ
ครับ ครับ อืม
ไอ ที
ครับ
สมัยก่อนก็คือ eLife eBusiness นะครับก็ออกทั้ง
อืม
Nation Channel แล้วก็ออกอากาศทางช่องเก้าด้วย
อ๋อครับ
แล้วก็คือเราก็เลยทำทั้งเศรษฐกิจกับ ไอ ที ในช่วงนั้นทำอยู่ประมาณสัก
ครับ
ปีกว่าๆเกือบเกือบสองปี
ครับผม
นะฮะ ก็ย้ายไปอยู่หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ
อ๋อครับผม
นะฮะแล้วก็เป็นเป็นคอลัมนิสต์อยู่สักพักหนึ่ง
ครับ เรียกว่าชีวิตเติบโตมาทางด้านสื่อ
สื่อ
ต่อเนื่องเลยหลายปีนะ
ทั้งวิทยุทีวีหนังสือพิมพ์เลย
ครบหมดแล้ว
ครบ ไม่ได้ฝันเลยครับคือตอนเด็กๆเนี่ยคิดว่าอยากจะเป็นอย่างอื่นเป็นนู่นเป็นนี่ตามภาษาเด็กๆแต่ว่าอันเนี้ยผู้สื่อข่าวเนี่ยเป็นการจับพลัดจับผลูมากกว่าครับ
ทำไมชีวิตของคุณเปลี่ยนไปครั้งยิ่งใหญ่เพราะว่าทุกวันนี้คนรู้จักคุณทั่วประเทศ
ครับ
กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
คือเราก็ทำงานปกติเนี่ยแหละฮะแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ทางช่องสามเนี่ยโทรศัพท์มา
ครับ
ถามว่าเราสนใจจะไปทำรายการตอนเที่ยงไหมอ่านข่าวตอนเที่ยง
ครับ ครับผม
เราก็บอกว่าเออเราสนใจ
ครับ
นะก็เลยลองลองมา ลองอ่านข่าวดู
ครับ
นะลองมาสัมภาษณ์ลองมาทดสอบอ่านดู
อืม
นะฮะแต่ปรากฏว่าพอมาอ่านแล้วเนี่ยเหมือนกับ character มันไม่ให้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ามันไม่เหมาะ ก็เลยไปอยู่ในรายการช่วงเช้าก็คือโลกยามเช้า
ครับผมตอนเช้าโลกยามเช้าทำโลกยามเช้าอยู่นานไหมครับ
นะครับตอนเช้า ทำโลกยามเช้าอยู่สามปี
ครับผม
สามปีเต็มๆแต่ว่า ในระหว่างที่ทำโลกยามเช้าอยู่จนถึงแค่ปีแรกเนี่ยก็ทางคุณสำราญนะครับพี่สำราญก็
ครับผมอ๋อพี่สำราญจัดโทนะครับ
ฉัตรโทนะฮะก็ เรียกตัวผมไปพบบอกว่าสนใจอยากจะทำรายการเกษตรไหมผมก็บอกว่าหน้าผมเนี่ยนะหน้าหน้าเกษตรคือ
ครับ อืม <laughs> หน้าผมมาตีเลย
เออหน้าผมเนี่ยมันคือใครๆก็บอกนะแม้กระทั่งโปรดิวเซอร์เองก็บอกว่าเอ๊ะมันจะเหมาะเหรอคือผมเนี่ยน่าจะเหมาะกับเศรษฐกิจหรือไอทีมากกว่าเพราะว่าผมก็มาทางสายนั้นด้วย
<laughs> ครับ ครับผม อืม
แต่พี่สำราญเนี่ยบอกว่าจริงๆเขาอยากจะทำรายการเกษตรที่ไม่เหมือนช่องอื่นคืออยากจะให้ออกมาเป็นแบบคนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับให้คนรุ่นใหม่เยาวชนต่างๆเนี่ยหันมาสนใจทางด้านเกษตรเพราะว่า
อืม
อุตสาหกรรมเกษตรหรือว่าแวดวงเกษตรเนี่ยจริงๆในประเทศไทยเราใหญ่มากแล้วก็
อ่าครับผม
ถือว่าเป็นพื้นฐาน
ครับผม
ของคนไทยเลยนะแต่ว่าช่องสามยังไม่เคยมีรายการประเภทนี้มาก่อน
อืม ใช่ครับ
นะครับก็เลย ดึงผมมาผมก็เลยโอเคงั้นผมก็อยากลอง
อ่า
นะก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้
ก็เลยกลายเป็นภาพลักษณ์อีกภาพหนึ่ง ซึ่งทุกวันนี้คนจดจำคุณยอดบารมีกับเกษตรฮอตนิว
ครับ ใช่
เป็นโลโก้ที่อยู่คู่กัน
ครับ
กลายเป็น Car-ractor ของคุณยอดบารมี
ใช่
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ใช่
แต่ผมบอกได้เลยนะ คุณยอดเวลาเราดู ในเรื่องเด่นเย็นนี้เนี่ย เกษตรฮอตนิวเป็นการนำเสนอ เรื่องของการเกษตร ซึ่งเป็นสำหรับภาพลักษณ์ที่ออกมาเป็นแนวใหม่จริงๆนะ
ครับ
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็เป็นผู้นำทางด้านนี้ ท่านผู้ชมคงจะเห็นด้วยกับที่ผมชมอยู่นะครับ ผมดูทุกครั้งผมว่าเอ๊ะเรื่องของการเกษตรเข้าใจง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
คือเนื่องจากว่าเราเราทำหน้าที่ให้คล้ายกับว่าเราเป็นคนดูเอง
ครับผม
เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะฟังอะไรที่มันหนักๆเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเคยทำข่าวข่าวเศรษฐกิจมาก่อน
อืม ครับ
ข่าวเศรษฐกิจเป็นอะไรที่อธิบายได้ยากมากให้คนเข้าใจ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะรู้ว่าจะทำยังไงให้ข่าวที่มันยากๆทำให้คนฟังเนี่ยมันฟังง่าย
อ่า
เพราะฉะนั้นข่าวเกษตรเนี่ยมันอยู่ในที่ห่างไกลจะทำให้คนเมืองเข้าใจเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างที่จะต้องปรับอะไรเยอะมากมายทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทำกราฟิกทำธีมของมันให้มันออกมาน่าสนใจ
อืม อ่า ก็เรียกว่าทุกวันนี้คนกรุงเทพอย่างพวกผม ก็ดูข่าวเกษตรด้วยนะ ในสมัยก่อนเห็นไหมคนกรุงเทพเฮ้ยไม่ใช่ชีวิตฉัน
ฮะ <laughs> ครับ
ถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
คนกรุงเทพจะดูเรื่องข่าวเศรษฐกิจข่าวการเมืองข่าวอะไรต่างๆ
ครับ
แต่ทุกวันนี้คนกรุงเทพที่ติดตามชมข่าวทั่วไป เอ๊ะ พอมาเรื่องของเรื่องเด่นเย็นนี้ รวบรวมทุกอย่างอยู่ในเรื่องเด่นเย็นนี้ครบเลย โดยเฉพาะที่คนกรุงเทพเองก็สนใจข่าวเกษตรด้วย เดี๋ยวนี้เห็นว่าเริ่มมีการพาไปดูนู่นดูนี่ดูนั่น มันก็เป็นมันเป็นการนำเสนอที่น่าสนใจ
ใช่ คือนอกจากว่าเราจะทำรายการข่าวแล้วเนี่ยเราก็มองว่าการจะทำให้คน ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเกษตรจริงๆไม่ใช่แค่ดูจากข่าว
อืม
ก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมา
ครับ
พาผู้ชมเนี่ยไปลงพื้นที่การเกษตรจริงเลย
ครับ
ไปดูไปเห็นด้วยตัวเองนะครับมีการจัดสัมมนามีการจัดสัญจร
ครับ อืม
ให้คนได้มาเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วคนก็จะซึมซับกันมากขึ้น
ครับ นี่ถือว่าเยี่ยมเลยแต่วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งซึ่ง เราจะมาพูดถึงชีวิตอีกมุมหนึ่งของคุณยอดบารมีนะครับเชื่อหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับชีวิตของผู้ชายคนนี้ดูตีตี smart smart หล่อๆอย่างนี้เหนียมเหนียมนะ สิ่งหนึ่งซึ่งเขารักมากๆเลยก็คือกีฬา สิ่งหนึ่งชื่อว่ากีฬาประเภทอะไรครับ
ไตรกีฬาครับ
ไตรกีฬาท่านผู้ชมคนที่เล่นไตรกีฬาต้องบึกบึนต้องอึดต้องไว้หนวดต้องไว้เคราต้องมีกล้ามมัดใหญ่ๆเพราะว่าไตรกีฬาไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะมาเจาะชีวิตเขาว่าไตรกีฬาเขาไปหลงไหลได้ไงแล้วเขาจะไปได้สักขนาดไหนผมว่าพักสักครู่ครับ ร้านอร่อยเมนูฮิตกับนิสสัน ร้านอร่อยเมนูฮิตกับนิสสันครับวันนี้ซงเม่งหงครับอยู่กับรถยนต์นิสสันครับผมวันนี้จะพาท่านผู้ชมครับไปตามหาความอร่อยตามหาเมนูฮิตเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับวันนี้ครับจะเป็นร้านอะไรผมว่าท่านผู้ชมครับติดตามครับเฮียซงกับรถยนต์นิสสันจะพาท่านผู้ชมไปลิ้มลองอาหารรสเด็ดแน่นอนจะเป็นร้านไหนไปกันเลยครับ
Soaring now, somewhere in the sky, the rush of air, never wanting to come down. There's nothing that I've ever felt like learning how to fly. Learning how to fly, the freedom to
การเดินทางมาที่ร้านอาหารเกาหลีบาลูสนามบินน้ำนั้นง่ายมากครับเพียงท่านผู้ชมขับรถมาตามถนนติวานนท์นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสนามบินน้ำครับขับตรงมาเรื่อยๆประมาณสองกิโลเมตรครับร้านอาหารเกาหลีบาลูจะอยู่ทางด้านซ้ายมือในโครงการสนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์คครับ
Taking what I see.
และตอนนี้ครับเฮียซงเล่งหงครับมาอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีบารูนะครับตั้งอยู่ที่สนามบินน้ำมาร์เก็ตพาร์คนะครับถ้าว่าท่านผู้ชมใครที่ชอบทานอาหารเกาหลีขนาดแท้นะครับเฮียซงเล่งหงขอแนะนำว่าต้องมาลิ้มลองให้ได้เพราะอะไรเลยครับเพราะว่าเจ้าของร้านที่นี่เปิดมา ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนเกาหลีแท้ๆครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปริมรสอาหารเกาหลีขนาดแท้ครับผมว่าท่านผู้ชมอย่ารอช้าตามเฮียซงเล่งหงกับรถยนต์นิสสันไปที่ร้านอาหารเกาหลีบารูกันครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับเฮียซงเล่งหงก็มานั่งอยู่ด้านในของร้านอาหารเกาหลีบาลูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบอกว่าเจ้าของร้านเขาจัดเมนูที่บอกว่าขายดิบขายดีที่สุดสามเมนูวันนี้มาให้ท่านผู้ชมกับเฮียซงได้ชิมกันครับไปที่เมนูแรกนั่นก็คือเมนูซี่โครงซอสบาร์บีคิวครับผมต่อด้วยเมนูที่ชื่อว่าบูลูโกกิเนื้อนะครับแหมมีทั้งข้าวแล้วก็มีเนื้อบูลูโกกินะครับปิดท้ายด้วยใครที่เป็นแฟนอาหารเกาหลีต้องรู้จักกันดีครับนั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่าบิมบิมบับครับหรือข้าวยำเกาหลีทั้งหมดนี้ครับเป็นเมนูที่ขายดิบขายดีแล้วก็เป็นจานเด็ดของร้านแห่งนี้ผมว่าอย่ารอช้าเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ เรียกว่าครบสูตรสไตล์เกาหลีเมนูนี้ถ้ามาต้องมาชิมครับ รสชาติ มีกลิ่นเครื่องเทศพริกเผาหน่อยหนึ่ง อันแหลมแหมเลยล่ะครับ โอ้โหท่านผู้ชมขอบอกท่านผู้ชมว่าถ้าหากว่าท่านชอบอาหารเกาหลีที่ร้านแห่งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับมาให้ได้ครับที่ร้านอาหารเกาหลีบารูนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะอร่อยแบบเฮียซงเล่งหงง่ายนิดเดียวครับสตาร์ทรถของท่านมาที่ร้านแห่งนี้รับรองว่าร้านนี้จะต้องเป็นร้านประจำของท่านเพราะว่านี่คือร้านอร่อยเมนูฮิตที่นิสสันเขาจัดให้